คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด ห้องปิดตาย THE CLOSE ROOM หลังจากคดีห้องปิดตายโรงเรียนกวดวิชามารุจุกุ ทำให้สารวัตรริวจิต้องมานอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลชินากาวะ หลังจากที่วิ่งไปรับกระสุนแทนนักสืบอลัน และเขาก็ได้มาพักฟื้นที่ตึกบี หรือที่ทุกคนในโรงพยาบาลเรียกว่า Ward 4 นักสืบอลันได้ขึ้นลิฟต์มาพร้อมกับคนไข้คนหนึ่ง และหญิงสาวชุดเดรส เขาไม่ได้กลัว เพราะเรื่องราวที่เขาพบเจอส่วนใหญ่จะเป็นวิญญาณทั้งสิ้น ซึ่งหมายถึงพวกเขาต้องการความช่วยเหลือ แต่พยาบาลสาวคนนั้นทำไมเธอยังคงยิ้มสดใส เหมือนไม่ได้ขอความช่วยเหลืออะไรเลยล่ะ นี่คือสิ่งที่ยังค้างคาใจนักสืบอลันอยู่ในตอนนี้ทำให้ก้าวเข้าสู่คดีฆาตกรรมห้องปิดตาย Ward 4 ตึกบี นักสืบอลันเอาดอกไม้ที่เขาซื้อมาใส่แจกันเรียบร้อย เขาวางมาที่หัวเตียงด้านขวาของสารวัตรริวจิที่ยังคงนอนหลับอยู่ นักสืบอลันเองก็รู้สึกขอบคุณสารวัตรริวจิมาก ที่วิ่งมาบังกระสุนแทนเขา เพราะไม่อย่างนั้นคนที่นอนอยู่บนเตียงตรงนี้คงเป็นตัวเขาเอง หรือว่าอาจจะไปนอนที่หลุมแล้วก็ได้ ไปสูดอากาศด้านนอกกันไหม ผู้กำกับริวกะเอ่ยขึ้นบอก นักสืบอลันหันมองก่อนจะพยักหน้า ผู้กำกับริวกะจึงลุกขึ้นเดินนำไปก่อน เดี๋ยวมานะครับ นักสืบอลันหันไปบอกคนที่นอนหลับตาอยู่บนเตียง และเดินตามผู้กำกับริวกะออกไป บนดาดฟ้าของตึกคนไข้จะเป็นสถานที่จัดให้สูบบุหรี่ได้ ซึ่งทางโรงพยาบาลจะไม่จัดพื้นที่สูบบุหรี่ไว้ด้านล่าง เพราะกลิ่นบุหรี่จะรบกวนคนไข้ผู้ป่วย และบุคลากรทางการแพทย์ อีกทั้งด้านบน ลมช่วยในการถ่ายเทอากาศได้ดี ริวจิคุงเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองเสมอ ดื้อรั้นและหัวแข็ง ขนาดกับฉันที่เป็นพี่ชาย เขาก็ยังไม่ค่อยเชื่อฟังเลย เมื่อตอนเด็กๆ เราเคยเล่นโจรจับผู้ร้าย <laughs> ผู้กำกับริวกะหัวเราะออกมาเบาๆ และหันไปหานักสืบอลันที่ยืนมองอยู่ ทางที่ยังดูดบุหรี่ไปด้วย ให้ทายว่าใครเป็นผู้ร้ายใครเป็นตำรวจ ผู้กำกับรูกาเอ่ยถามกลับ นักสืบอลันส่ายหน้าไปมา ฉันเป็นตำรวจ ส่วนริวจิเป็นผู้ร้าย นักสืบอลันขมวดคิ้วเข้าหากัน ทำไมล่ะครับ ผมคิดว่าอย่างสารวัตรริวจิน่าจะอยากเป็นตำรวจมากกว่า นักสืบอลันเอ่ยอย่างที่เป็นความจริง อย่างสารวัตรริวจิเหรอที่อยากจะเป็นผู้ร้าย ริวจิบอกว่าเขาอยากเป็นผู้ร้าย เขาอยากจะรู้ว่าถ้าคนเราทำผิดแล้วจะแสดงออกมาอย่างไร ทำผิดแบบตั้งใจ แสดงท่าทาง แววตา และความรู้สึกอย่างไร และเมื่อถูกใส่ร้ายว่าทำผิด เราจะมีอาการท่าทางปฏิกิริยาอย่างไร นี่แหละนะริวจิ ทั้งดื้อรั้นสุดๆไปเลย ไม่เคยยอมใครแม้ว่าฉันจะเป็นพี่ชายเขาก็ตาม แต่ว่าผู้กำกับรูกาเอ่ยทิ้งไว้ ยิ่งทำให้นักสืบอลันอยากรู้ แต่อะไรครับ ผู้กำกับรูกาจ้องไปยังนักสืบอลัน ด้วยแววตาและยกยิ้มมุมปาก มันยิ่งทำให้นักสืบอลันอยากรู้และสงสัย แต่กับอลันริวจิกลับเชื่อฟังซะงั้น นักสืบอลันที่อยู่ๆก็ทำหน้าเลิ่กลั่กกับประโยคของผู้กำกับรูกา ยังไม่ทันที่จะเอ่ยโต้แย้งอะไร เสียงมือถือของผู้กำกับรูกาก็ดังขึ้น มือหนาขยี้ลงบนที่เขี่ยก่อนจะหยิบมือถือตัวเองขึ้นมา หน้าจอแสดงผลว่าคนที่โทรเข้ามานั้น ส่งผลต่อปฏิกิริยาของผู้กำกับรูกา <laughs> เสียงหัวเราะในลำคอ นักสืบอลันแอบขมวดคิ้วมองท่าทางที่ดูจะสดใสนัก ฮัลโหล ว่า ผมซื้อกาแฟมาแล้ว อยู่ไหนหรอครับ มาสูบบุหรี่เดี๋ยวก็ลงไปแล้ว เราเห็นนักสืบอลันไหมครับ อยู่ด้วยกันเนี่ยละ อยู่ๆปลายสายกลับเงียบ ผู้กำกับรูกาจึงเอ่ยขึ้น เฮ้ย อย่าเงียบ แค่มาสูบบุหรี่กำลังลงไป เพียงสนทนาแค่นั้น ช่างกระตุ้นความอยากรู้ของนักสืบอลันมากขึ้น น้ำเสียงประโยคสุดท้ายของผู้กำกับรูกาช่างดูแคร์คนปลายสายนัก ลงไปข้างล่างกันเถอะ ผู้กำกับรูกาเอ่ยก่อนจะเดินนำลงไป นักสืบอลันไม่เข้าใจเลยจริงๆ ว่าสายตา น้ำเสียง และสีหน้าเมื่อสักครู่ มันคืออะไรกันแน่ นักสืบอลันทำท่าจะเดินลงจากชั้นดาดฟ้า ความรู้สึกของเขาเหมือนกับว่า มีใครสักคนกำลังมองมาที่เขาอยู่พรึบนักสืบอลันหันมองไปยังจุดบันไดหนีไฟ จุดเชื่อมต่อระหว่างชั้น 4 และชั้น 3 ที่ปรับปรุงอยู่ ถ้าเขาตามไม่ฝ่าหลังไม่ไวนั้น เหมือนจะเป็นเด็กผู้ชายสวมเสื้อผ้าผู้ป่วยของโรงพยาบาล เขาพยายามจะเดินตามไป แต่ก็ต้องตกใจกับเสียงเรียกของผู้กำกับรูกาอลัน มองอะไรอยู่อ่ะ อ๋อ เปล่าครับ รีบไปเถอะ โอกาวะคุงบอกว่าริวจิฟื้นแล้ว เพียงแค่ได้ยินอย่างนั้น นักสืบอลันยังคงลังเลว่าจะตามเด็กผู้ชายคนนั้นไป หรือจะยังไงดี เพราะอีกใจก็อยากจะรู้ว่าเด็กคนนั้นเป็นใคร เขาเป็นคนหรือว่าเป็นผีที่มาปรากฏตัวให้เขาช่วย อลัน รีบไปกันเถอะ เสียงผู้กำกับรูกาเอ่ยเรียกอีกครั้ง นักสืบอลันจึงรีบเดินตามผู้กำกับรูกาไป เมื่อเดินเข้าห้องมาได้ นักสืบอลันก็มองตรงไปยังคนบนเตียง ความดีใจที่รู้ว่าสารวัตรริวจิปลอดภัย ก็แสดงออกมาเป็นรอยยิ้ม แต่ก็ต้องทำสีหน้านิ่งๆเข้าไว้ เป็นไงบ้างครับ นักสืบอลันเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง รอยยิ้มที่ผุดขึ้นที่ใบหน้าหล่อเหลาของสารวัตรริวจิ ไกลหัวใจตั้งเยอะเลยนะครับ แล้วมานานหรือยังครับ สารวัตรริวจิเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงแหบพร่า อาจจะเพราะนอนหลับไปหลายวันด้วยพิษบาดแผล มาได้สักพักแล้วครับ ว่าแต่ปากดีจริงๆเลยนะ แล้วนี่ตื่นนานหรือยังครับเนี่ย นักสืบอลันถามด้วยความเป็นห่วง เพิ่งฟื้นเนี่ยแหละครับ โอกาวะเอ่ยขึ้น แล้วตามหมอมาหรือยังครับ นักสืบอลันถาม ผมตามเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็คงมา โอกาวะเอ่ยขึ้นบอก แต่ทันทีที่เอ่ยเสร็จ เสียงเคาะประตูจากด้านนอกก็ดังขึ้น ก๊อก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  ประตูห้องพักคนไข้ถูกเปิดเข้ามาพร้อมร่างสูงคุณหมอ และตามด้วยพยาบาลสาวเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้ม คุณหมอมาตรวจแล้วค่ะ เสียงหวานของพยาบาลเอ่ยขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามา แต่แปลกใจที่ทำไมมีพยาบาลมาตั้งสองคน นักสืบอลันเกิดความสงสัย แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะพยาบาลที่เดินเข้ามาอีกคนนั้น คือพยาบาลสาวที่ทักทายเขาในลิฟต์เมื่อช่วงเช้า นักสืบอลันจึงมองเธอ แล้วเขาก็อยากจะรู้ว่าเธอจะให้ช่วยอะไร นี่คุณหมอเคจิ เป็นคุณหมอเจ้าของไข้สารวัตรริวจิค่ะ พยาบาลสาวเอ่ยแนะนำ ทั้งนักสืบอลัน ผู้กำกับรูกาและโอกาวะก้มหน้า เพื่อแสดงความรู้จัก แต่สายตาของนักสืบอลันมองไปยังพยาบาลสาวคนนั้นอีกครั้ง เผื่อว่าเธอจะต้องการให้ช่วยอะไร แต่ก็น่าแปลกอีกเช่นกัน ที่เธอยกยิ้มให้กับนักสืบอลัน และไม่มีท่าทางมาขอความช่วยเหลือใดๆ อย่าเพิ่งขยับนะครับ อย่าเพิ่งขยับนะครับ คุณหมอเคจิเอ่ยบอก เมื่อสารวัตรริวจิทำท่าจะขยับ หมอขอตรวจหน่อยนะครับ คุณหมอเอ่ยบอกก่อนจะหันไปทางพยาบาล เพื่อไปเชิงว่าขอดูอาการก่อนจะฟื้นตัว สเตโทสโคปที่ห้อยคอหมอถูกยกมาใช้งาน มันถูกทาบไปยังที่หน้าอกของสารวัตรริวจิไปมา ไม่นานนัก ไฟฉายก็ถูกส่องไปยังดวงตา เหมือนกับการตรวจร่างกายทั่วไป ก่อนจะมาที่แผลถูกยิงบริเวณท้อง เสื้อผู้ป่วยของสารวัตรริวจิถูกเปิดอกเผยให้เห็นกล้ามท้องที่เป็นลอน จนคนมองกลับรู้สึกเขิน แม้ว่าจะมีผ้าก๊อซที่พันรอบเอวไว้ก็ตาม แผลที่ท้องด้านข้าง มีเลือดซึมออกมาเล็กน้อย นักสืบอลันมองไปยังแผลนั้น ก็ยิ่งนึกขอบคุณสารวัตรริวจิมากๆ เพราะไม่อย่างนั้น คนที่นอนอยู่ตอนนี้ก็คงเป็นเขา หรือไม่ เขาก็คงไม่มีโอกาสหายใจแล้ว นักสืบอลันมองไปยังสารวัตรริวจิที่สีหน้าเองก็ไม่ใช่ว่าจะดีนัก ต่อให้เป็นคนเก่งแค่ไหน บางครั้งคนเราก็มีมุมอ่อนแอเสมอ เพราะมือของสารวัตรริวจิกลับจับมือของนักสืบอลันแน่น จนหน้าของนักสืบอลันมันขึ้นสีเล็กน้อย แต่ยังคงใบหน้านิ่งอยู่ อีกฟากเตียงร่างหญิงสาวชุดเดรสสีขาว มองไปยังสารวัตรริวจิ แม้จะเป็นวิญญาณหรือจิตก็ตาม แต่สีหน้าบ่งบอกว่าเธอกำลังจะเป็นห่วงสารวัตรริวจิมากขนาดไหน อย่าขยับมากนะครับ เพราะแผลจะกระทบกระเทือน และทำให้แผลเปิดได้ ดูท่าทางสารวัตรไม่น่าจะอยากนอนเฉยๆแน่ๆ ช่วงนี้พักผ่อนเยอะๆนะครับ คุณหมอเคจิเอ่ยบอกอย่างคนรู้ทัน เพราะดูจากท่าทางของคนไข้คนนี้ ไม่น่าจะเป็นคนชอบนอนเฉยๆแน่ๆ คุณหมอเคจิเงยหน้ามองนักสืบอลัน เหมือนมีคำถามให้นักสืบอลันเอ่ยถามก่อน มีอะไรเหรอครับหมอ สายตามองไปยังหมอเคจิอย่างสงสัย คนไข้เพิ่งฟื้นไข้ และอาการก็ยังไม่ทรงตัวดีนัก ทางเราอนุญาตให้ญาติเฝ้าไข้ได้หนึ่งท่านนะครับ คุณหมอเคจิเอ่ยบอก นักสืบอลันหันไปทางผู้กำกับรูกะ เป็นเชิงว่าญาติที่มีเพียงคนเดียวของสารวัตรริวจิอย่างผู้กำกับรูกะจะอยู่เฝ้าใช่ไหม ผู้กำกับรูกะเอ่ยขึ้นบอก เพราะทุกครั้งที่ต้องจบคดีไปแล้วนั้น ทางกองสำนักงานตำรวจพื้นที่จะต้องยื่นเรื่อง และแฟ้มคดีทั้งหมดมาเก็บเอาไว้ที่กองสถาบันตำรวจ เพื่อเก็บข้อมูลและปิดคดี ถ้าต้องตัดสินและขึ้นศาลผู้กำกับรูกะก็ต้องไปเป็นพยานกองหลักฐานด้วย ผมต้องไปกับผู้กำกับด้วยใช่ไหมครับ อยู่ๆโอกาวะก็เอ่ยขึ้นทำให้นักสืบอลันแอบถอนหายใจเล็กน้อยกับข้ออ้างของทั้งคู่ แต่ก็ดีเขาจะได้ตอบแทนสารวัตรริวจิไปด้วย อย่างน้อยเขาก็เป็นหนี้บุญคุณสารวัตรไปแล้ว บรรยากาศในห้องตอนนี้น่าจะประมาณบ่าย 2 โมงเย็น นักสืบอลันอ่านหนังสือไปเรื่อยๆ หลังจากที่สารวัตรริวจิทานยาและนอนพักผ่อน สายตาคมของนักสืบอลันละจากหนังสือในมือมองไปยังคนที่นอนหลับสนิท ก่อนจะเดินไปที่เตียง ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมมานะ นักสืบอลันเอ่ยขึ้น บอกคนที่นอนหลับด้วยฤทธิ์ยา น่าจะตื่นอีกทีคงเป็นช่วงเย็นเลยล่ะ นักสืบอลันเดินมาที่ลิฟต์ มองไปยังลิฟต์อีกตัวที่ติดป้ายเอาไว้ว่า ลิฟต์ถูกยกเลิกใช้ชั่วคราวทำให้ในหัวกำลังคิดถึงพยาบาลคนนั้นอีกครั้ง และคนไข้คนนั้นล่ะเป็นใครกัน ในหัวกำลังคิดว่าเขาจะเข้าไปในลิฟต์นี้อีกครั้งดีไหม เขาอาจจะเจอวิญญาณที่ปรากฏกายให้เขาเห็นอีกครั้ง แต่ยังไม่ทันที่จะกดมาที่ปุ่มลิฟต์ตัวนั้น หางตาของนักสืบอลันก็เห็นบางสิ่งวิ่งไปอย่างรวดเร็ว ประหนึ่งหายตัวได้ พรึบ นักสืบอลันรีบมองไปยังทางเดินทางขวามุมสุดของชั้น มันคือประตูหนีไฟ เขาจึงรีบเดินไปทันที เพราะประตูมันขยับปิดลงเหมือนกับว่ามีคนเปิดออกไปเมื่อสักครู่นี้ สองเท้าก้าวไปอย่างรวดเร็ว นักสืบอลันไม่ได้กลัวผีเลยสักนิด แต่เขาอยากจะรู้ว่าเป็นวิญญาณหรือที่มาทำให้เขาเห็นแบบนี้ ถ้าเป็นวิญญาณ แล้วจะให้เขาช่วยอะไร และก็ยิ่งทำให้นักสืบอลันอยากจะรู้มากขึ้น ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่กันแน่นะ นักสืบอลันเปิดประตูออกไปยังบันไดหนีไฟ ที่เชื่อมต่อระหว่างชั้น 3 และ 4 เขาเดินลงมาเรื่อยๆ จนมาหยุดที่ประตูทางเข้าชั้น 3 ที่ถูกติดป้ายเตือนว่า เขตอันตรายห้ามเข้า นักสืบอลันมองลอดไปยังช่องกระจกเล็กหน้าประตู เห็นเจ้าหน้าที่ปรับปรุงอาคารกำลังทำงานอยู่ แต่ก็มีไม่กี่คน สายตาของนักสืบอลันกลับหันไปเจอร่างของเด็กผู้ชายสวมชุดคนไข้ในโรงพยาบาล ยืนมองนักสืบอลันเหมือนอยากให้เขาเดินตามมาด้วย เสียงมือถือในกระเป๋ากางเกงของนักสืบอลันกลับสั่นขึ้น เขาจึงหันมาสนใจมือถือในกระเป๋า ก่อนจะหันมองไปยังเด็กน้อยคนนั้นอีกครั้ง แต่ทว่ากลับไม่พบเด็กคนนั้นซะแล้ว มือถือก็ดังขึ้นเรื่อยๆ จนเขาต้องรีบกดรับสาย ครับหัวหน้า อลัน ผมให้คูมิคุงเอาโน้ตบุ๊กและแฟ้มงานไปให้ที่โรงพยาบาลแล้วนะ คูมิคุงเหรอครับ ใครอ่ะหัวหน้า นักสืบอลันเอ่ยถามกลับ เพราะในทีมของเขาไม่มีคนชื่อนี้มาก่อน อ๋อ เป็นเด็กฝึกงานคนใหม่อ่ะนะ รับมาเมื่ออาทิตย์ก่อน ว่าแต่ต้องเฝ้าสารวัตรกี่คืนล่ะเนี่ย เสียงของหัวหน้านักสืบอลันเอ่ยขึ้นถาม เมื่อช่วงบ่าย เขาโทรไปบอกหัวหน้าให้คนเอาเครื่องมือการทำงานมาให้เขาที่โรงพยาบาลหน่อย เพราะต้องเฝ้าสารวัตรริวจิ ซึ่งทางหัวหน้าของเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว เข้าใจเรื่องราวทุกอย่างเสมอ น่าจะ2 คืนครับ แต่ต้องรอดูอาการก่อน ว่าแต่ขอบคุณหัวหน้ามากเลยนะครับ สบายมาก เดี๋ยวคูมิคุงคงถึงอะนะ นักสืบอลันวางสายหัวหน้าเรียบร้อย เขามองไปยังข้างในชั้น3อีกครั้ง ไม่พบใครแล้ว คนงานน่าจะทยอยลงไปกันแล้ว นี่มันจะ4 โมงเย็นแล้วนี่ นักสืบอลันมองไปยังบรรยากาศชั้น3มันดูมืดสลัวมาก วังเวง เมื่อไม่มีใครอยู่ในนั้น อาจจะเพราะกำลังก่อสร้างปรับปรุง มีซีทผ้าใบกันป้องกันตาแบบ safety การทำงานบังแสงด้านนอก ทำให้ชั้นนี้ดูน่ามืดสลัวนัก เด็กคนนั้นเป็นใครกันแน่นะ วิญญาณหรือคนกันแน่ และอยากให้เราช่วยอะไร ทำไมเงาดำถึงไม่มีปกคลุมเลยสักนิด นักสืบอลันเอ่ยขึ้นกับตัวเอง แต่ก็สะบัดความคิดนั้นก่อนจะเดินลงบันไดเพื่อไปหากาแฟดื่ม แต่เมื่อนักสืบอลันเดินลงไปแล้ว ชั้น3ที่ตอนนี้ไม่ได้ปรากฏร่างของเด็กน้อยแล้ว แต่กลับปรากฏร่างของชายร่างสูง สวมเสื้อสเวตเตอร์สีดำสวมฮู้ดเอาไว้ ริมฝีปากยกยิ้มออกมามองไปยังประตูหนีไฟ ที่เมื่อสักครู่นักสืบอลันยืนอยู่ ใกล้ถึงเวลาแล้วสินะ คูมิยะซึคาโกะหรือคูมิคุง ชายหนุ่มจบใหม่วัย 22 ปี เขาได้รับมอบหมายจากหัวหน้า ให้นำของมาให้รุ่นพี่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ขอบคุณนะครับ เขาจ่ายเงินค่าแท็กซี่ ก็สะพายกระเป๋าเป้ขึ้นไหล่และกระชับมันเอาไว้ สายตามองไปยังโรงพยาบาลขนาดมาตรฐาน เขาทวนชื่อป้ายโรงพยาบาลอย่างทบทวน โรงพยาบาลชินากาวะใช่แล้ว คูมิคุงเอ่ยอย่างดีใจ ก็กว่าจะนั่งรถหาโรงพยาบาลเจอก็แทบแย่ อันที่จริงก็ไม่ได้ไกลจากที่ทำงานมากนัก แต่เขาเพิ่งมาอยู่ที่โตเกียวไม่นานทำให้เรื่องการเดินทางในเส้นทางเมืองใหญ่สำหรับเขายังคงเป็นเรื่องที่ยากลำบากอยู่มาก กว่าจะมาถึงก็เล่นเอาเกือบ6 โมงเย็น และอากาศหนาวๆแบบนี้ก็บอกได้เลยว่ามันดูมืดไวมากเสียด้วย ไอ้บ้าเอ้ยทำไมถึงได้ขี้ลืมมากขนาดนี้วะเนี่ย มือหนึ่งถึงผมตัวเองไปมา ก็ด้วยความที่รับภารกิจนอกสถานที่ครั้งแรก เขาจึงรีบออกมาโดยลืมหยิบมือถือของตัวเองออกมาด้วยทำให้ติดต่อกับนักสืบอลันไม่ได้ว่ามาถึงแล้ว เอาวะจำเลขห้องได้ก็โอเคแล้ว คูมิคุงบ่นกับตัวเอง ก่อนจะเดินเข้ามายังโรงพยาบาลทันที แม่งไม่ชอบเลยบรรยากาศของโรงพยาบาลเนี่ย คูมิคุงเอ่ยบ่นไปเรื่อย เมื่อเข้ามาในโรงพยาบาล ช่วงใกล้ค่ำแบบนี้ โรงพยาบาลเริ่มมีคนไข้น้อยลง แต่ก็มีบุคลากรทางการแพทย์อยู่บ้าง เขาเดินไปที่ลิฟต์กดลูกศรขึ้น และทวนชั้น และห้องพักคนไข้ที่ได้รับมา Ward 4 ตึก B แล้วไปไงก่อนอะตอนเนี้ย แล้วไปทางไหนกันวะเนี่ย คูมิคุงเอ่ยบ่นกับความสะเพร่าของตัวเอง ก็จะงึมงำอยู่หน้าลิฟต์อยู่นาน สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ เสียงหวานของพยาบาลสาวเอ่ยขึ้น เมื่อเธอเองสังเกตว่าคูมิคุงเองก็งึมงำอยู่นานแล้ว คือผมจะไป Ward 4 ตึก B ครับ พอจะทราบไหมว่าไปทางไหน คูมิคุงเอ่ยพร้อมยกยิ้มออกมา เพราะพยาบาลที่เข้ามาถามนั้นน่ารักมากเสียด้วย แววตาเป็นมิตร น้ำเสียงสดใสทำให้โคมิคุงโล่งใจขึ้นมาได้บ้าง ได้สิคะ ฉันกำลังจะไปที่นั่นอยู่พอดีเลยค่ะ ไม่เอ่ยเปล่า พยาบาลสาวเอ่ยขึ้นก็จะนำทางไป เมื่อมาถึงตึกบีเพื่อไป Ward 4เป็นตึกที่อยู่ด้านหลังของโรงพยาบาล ดูจะเก่าไปนิดและดูมืดไปหน่อย อาจจะเพราะตึกนี้เป็นตึกเก่าที่สุดของโรงพยาบาลนั่นเอง ดูสลัวจังเลยนะครับ คูมิคุงเอ่ยขึ้น ก็เป็นธรรมดาค่ะ ตึกนี้เป็นตึกเก่า ที่ก็กำลังปรับปรุงซ่อมแซมอยู่บ้าง เหมือนชั้น3ที่ฉันกำลังจะไปก็กำลังปิดปรับปรุงอยู่อ้าว ปิดปรับปรุงอยู่แล้วไปทำไมอะครับ แม้ว่าจะปิดปรับปรุง แต่ก็มีคนไข้บางส่วนที่เราไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ยังอยู่รักษาตัวอยู่เลยค่ะ อ๋อครับ แล้วคุณจะไปชั้นไหนคะ ผมไปชั้น อะไรวะ คูมิคุงคิดอยู่นานก็จะนึกขึ้นได้อ๋อผมไปชั้น4ครับ อ๋อได้ค่ะ พยาบาลสาวเอ่ยพร้อมรอยยิ้มที่ทำให้คูมิคุงถึงกับหลงไหลกับความน่ารักและรอยยิ้มหวานนั้น ผมคูมิยะซึคาโกะ เป็นนักเก็บข้อมูลครับ คูมิคุงเอ่ยบอกด้วยความที่เขาทำงานอยู่กองนักสืบเขาไม่สามารถบอกใครต่อใครได้ว่าเขาทำงานเป็นสายสืบ ซึ่งเป็นอะไรที่เขาถูกสอนมาในโรงเรียนตำรวจ ฉันพยาบาลมาซุโยะคาซึกิค่ะ ยังไม่ทันที่จะเอ่ยอะไรต่อลิฟต์ก็ส่งเสียงบอกว่าถึงชั้น3แล้ว ติ๊งติ๊ง ฉันขอตัวก่อนนะคะพยาบาลสาวเอ่ยบอกและส่งยิ้มหวานให้ก่อนจะเดินออกไป คูมิคุงมองตามก้มหน้าเล็กน้อยเป็นเชิงรับทราบก่อนประตูลิฟต์จะปิดสายตาของคูมิคุงก็มองออกไปด้านนอก ชั้นสาวนี่มันน่ากลัวจริงๆเลย แน่ใจเหรอว่าจะยังมีคนไข้อยู่นะ คูมิคุงคิดในใจเขายกมือกันประตูลิฟต์ไม่ให้มันปิดด้วยความที่เป็นนักสืบสมัครเล่นแต่หัวใจก็ยังคงเป็นนักสืบอยู่เขาจึงเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าชั้นนี้มีคนอยู่จริงๆเหรอ สองมือกระชับกระเป๋าเป้ไว้แน่น สมองสั่งให้เขาก้าวเท้าออกจากลิฟต์ทันที ความเป็นมือสมัครเล่นนั้นและมือใหม่ของการเป็นนักสืบเขาจึงกลายเป็นคนขี้สงสัย เขาออกไปยังทางเดินของชั้น3ซึ่งเป็นทางยาวออกไป ตอนนี้มันดูระเกะระกะไปหน่อยเพราะอยู่ช่วงกำลังปรับปรุงนั่นเอง แสงไฟสลัวจากทางเดินมันช่างน่ากลัวยิ่งนัก คูมิคุงมองไปยังเคาน์เตอร์พยาบาลประจำของชั้น3ก็ไม่มีใครอยู่เลย ทำให้เขาเริ่มเสียวสันหลังและขนลุกขึ้นมา เฮ้ยอะไรกันวะก็เพิ่งเห็นคุณพยาบาลมาซุโยะเดินมาทางนี้นี่นา คูมิคุงเอ่ยกับตัวเองแต่ก็ยิ่งขนลุกมากกว่าเดิม เมื่ออยู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีใครจ้องเขาอยู่และสิ่งนั้นก็กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ๆเขาเรื่อยๆ คูมิคุงรับรู้ได้ว่ากำลังถูกบางสิ่งที่อยู่ด้านหลังเข้าใกล้เข้ามา ทำให้คูมิคุงตัดสินใจหันหลังกลับไปมอง ต้องไม่กลัวสิวะแล้วจะทำงานเป็นนักสืบได้ยังไงวะ คูมิคุงเอ่ยขึ้นกับตัวเอง ก็จะตัดสินใจหันหลังกลับไป พรึบ ว้าย คูมิคุงร้องเสียงออกมาทันทีเมื่อสิ่งที่อยู่ข้างหลังของเขามันคือใบหน้าที่ซีดขาวหัวมีเลือดไหลออกจากจำนวนมากเหนอะหนะเลอะชุดพยาบาล สิ่งนั้นปรากฏตรงหน้าของคูมิคุง และทุกอย่างก็มืดลงไปทันที คูมิคุง คูมิคุง เสียงแรกชื่อคูมิคุงดังขึ้นพร้อมร่างที่ถูกเขย่าไปมาเพื่อปลุกให้ตื่น Ward 4 ตึกบีชั้น4ห้องปฐมพยาบาล สายตาภายใต้แว่นตาหนาปลือสายตาเพื่อปรับกับแสงด้านนอก เปลือกตาค่อยๆแยกจากกันเมื่อลืมตาได้คูมิคุงก็ทำหน้าตาตื่นและตกใจออกมาแต่ก็ต้องคุมสติเอาไว้ ผมอยู่ที่ไหนอะคูมิคุงเอ่ยขึ้นหันมองไปรอบๆฉันน่าจะถามนายมากกว่าว่าไปทำอะไรที่ชั้น3รู้ไหมว่าเป็นพื้นที่ห้ามเข้านะ คูมิคุงมองไปยังคนตรงหน้าก็พอคุ้นแล้วสินะว่านี่คือรุ่นพี่อลันนี่เอง รุ่นพี่ครับ คูมิคุงทำหน้าจ่อยทันทีเมื่อโดนนักสืบอลันดุเข้าให้ นี่ถ้าหัวหน้าไม่โทรมาถามว่าเจอนายหรือยัง ฉันก็คงไม่รู้และตามหานายหรอกนะ แล้วคุณหมอมาโกโตะไม่ไปเจอ ก็คงไม่รู้ว่านายนอนสลบอยู่ที่ชั้น3น่ะ นักสืบอลันเอ่ยบ่น ไม่จะเจอกันครั้งแรกก็ตาม แต่คูมิคุงช่างเหมือนเขาเมื่อครั้งมาฝึกงานใหม่ๆเช่นกัน เขาก็เคยหายไปแบบนี้เพราะความอยากรู้อยากเห็นจนเกิดเรื่อง และผู้กำกับรูกาก็ไปเจอเขา และหัวหน้าก็ดุเขาแบบนี้เช่นกัน ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ คูมิคุงกล่าว และก้มหัวลงเป็นการขอบคุณ แต่ใบหน้าของคุณหมอมาโกโตะยังคงทำหน้านิ่งอยู่ คุณไปทำอะไรที่ชั้น3รู้ไหมว่าชั้นนั้นเขาปิดและห้ามบุคคลไม่เกี่ยวข้องเข้านะรู้ไหม เสียงเอ่ยดูของหมอมาโกโตะและยิ่งสีหน้าที่ขึงขัง แล้วก็ยิ่งทำให้ดูน่ากลัวมากขึ้น คือ คูมิคุงมองไปยังหมอมาโกโตะอย่างไม่ชอบขี้หน้า แต่ก็ต้องหลบสายตา ผมต้องขอโทษแทนคูมิคุงด้วยนะครับ ต่อไปนี้ผมจะกำชับเขามากขึ้น นักสืบอลันเห็นว่าคนของตัวเองผิดจริงก็รีบขอโทษทันที ผมก็ต้องขอโทษด้วยครับ คูมิคุงรีบก้มหัวลงทันที เพื่อเป็นการขอโทษ หมอมาโกโตะก็ไม่ได้เอ่ยอะไร เขาเดินออกไปด้วยใบหน้าไม่พอใจนัก เฮ้ยนายนี่นะ มันน่าสักทีไหมเนี่ย นักสืบอลันเอ่ยบ่นด้วยรุ่นน้อง ขอโทษรุ่นพี่อีกครั้งนะครับ อย่าบอกหัวหน้านะครับนะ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 ครับ คูมิคุงเอ่ยขอร้องออกมา นักสืบอลันส่ายหน้าเล็กน้อย เหมือนตอนนี้เขากำลังมองตัวเองอยู่ เล่ามาให้หมดว่าไปทำอะไรที่ชั้น3และเข้าไปได้ยังไง นักสืบอลันเอ่ยขึ้น คูมิคุงก้มหน้ารับคำก่อนจะลงจากเตียงผู้ป่วย แต่ก็มีพยาบาลเข้ามาเพื่อเอายาบำรุงมาให้ เป็นไงบ้างคะ ดีขึ้นแล้วหรือยัง เสียงหวานของพยาบาลเอ่ยขึ้นทำให้คูมิคุงนึกถึงพยาบาลมาชูโยะขึ้นมาทันที แต่ก็ทำท่าจะถามก็ถูกพยาบาลสาวเอ่ยขึ้นตัดบทซะก่อน นี่ยาบำรุงนะคะ คุณหมอมาโกโตะแกฝากมาให้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ คูมิคุงเอ่ยขอบคุณ และรับยาด้วยรอยยิ้ม แล้วไปทำอะไรที่ชั้น3คะ ชั้นนั้นปิดอยู่นะ และอีกอย่างไม่มีใครอยู่ชั้นนั้นเลยนะคะ พยาบาลเอ่ยขึ้น คือผมกดชั้นผิดนะครับ พอดีจะขึ้นชั้น4แต่ว่ามือผมไปโดนชั้น3ก็เลยขึ้นไปชั้นนั้นนะครับ คูมิคุงเอ่ยขึ้นบอก อะไรนะคะ กดผิดเหรอ พยาบาลสาวทำตาโตทันทีทำให้นักสืบอลันจ้องมาที่เธอก่อนจะถามขึ้น ทำไมเหรอครับ ก็ลิฟต์ Ward 4ตึก B นั้นจะกดชั้น3ไม่ได้นะสิคะ ฮะ ยังไงนะครับ คูมิคุงเอ่ยอย่างสงสัย ก็อยากให้รู้ว่าชั้น3กำลังปิดซ่อมปรับปรุงอยู่ คนไข้ทั้งหมดถูกโยกย้ายไปยังชั้นอื่นทั้งหมดแล้ว ทางเจ้าหน้าที่จึงล็อกชั้น3เอาไว้ เพื่อให้ใช้บริการไม่ได้ ฉันสงสัยว่าคุณกดผิดได้อย่างไรกัน พยาบาลสาวเอ่ยขึ้น ก่อนที่จะมีเสียงพยาบาลอีกคนเอ่ยกระแอมออกมาอะแฮมอะแฮม คุณหัวหน้าพยาบาล เมื่อเห็นหัวหน้าพยาบาลทำเอาพยาบาลสาวหน้าเสียทันที ก็แน่ละนะน่าดูสักขนาดนั้นนักสืบอลันคิด เรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยแล้วค่ะ พยาบาลสาวเอ่ยเสร็จก็ก้มหน้าเดินออกไปทันที ทั้งสามคนยกยิ้มให้กับหัวหน้าพยาบาล เรียบร้อยดีนะคะ หัวหน้าพยาบาลเอ่ยขึ้นถามด้วยรอยยิ้ม แต่มันเป็นสิ่งที่น่าสงสัย และยิ่งกระตุ้นความอยากรู้ของนักสืบอลัน และคูมิคุงนักกับสีหน้าท่าทางเมื่อสักครู่ ทำไมหัวหน้าพยาบาลที่นี่ดุจังเลยนะครับ คูมิคุงเอ่ยขึ้น เมื่อเดินตามนักสืบอลันมายังห้องพักสารวัตรริวจิ แต่นักสืบอลันก็หยุดเดินต่อ และหันไปยังคูมิคุงที่หันมามองนักสืบอลันเช่นกัน อย่างจะรู้ว่ากำลังถูกคาดโทษอยู่ ไปนั่งตรงโน้น แล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฉันฟังให้หมด นักสืบอลันเอ่ยเพราะน้ำเสียงเข้ม สายตาแสนนิ่ง แต่น่ากลัวมากสำหรับคูมิคุง กาแฟร้อนกระเป๋าถูกส่งให้คูมิคุง เขาก้มหน้าและรับมันไป นักสืบอลันนั่งตรงข้างๆ พร้อมยกกาแฟกระดกเข้าไป ก็จะหันมองคูมิคุง ไปชั้น3ได้ยังไง นักสืบอลันถามสั้นๆ ผมเอาของมาให้รุ่นพี่ครับ แต่ไม่ได้เอามือถือมา และอีกอย่างก็หลงด้วย พอดีผมไม่รู้จักทำให้มาถึงช้าล่ะครับ พอมาถึงผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ Ward 4 ตึก B นั่นมันอยู่ที่ไหน ระหว่างนั้นผมก็เจอกับคุณมาชูโยะ คูมิคุงเอ่ยค้างไว้ มาชูโยะ ใครกันน่ะ นักสืบอลันถามกลับ เป็นพยาบาลที่นี่นะครับ เธอบอกว่าเธอก็มาที่ตึกนี้เช่นกัน ผมก็เลยเดินตามเธอมา เธอถามผมว่าจะไปชั้นไหน ผมบอกว่าชั้น4เธอก็กดให้เรียบร้อยแล้วเธอก็กดชั้น3ด้วย เธอดีใจมากเลยนะครับ รอยยิ้มหวานซะด้วย คูมิคุงหยุดการเล่าและกระดกกาแฟเข้าไปอีกครั้ง ก็น่าจะถึงตอนที่เขาที่พบเจอกับสิ่งที่น่ากลัวแล้วสิ แล้วไงต่อ เมื่อมาถึงชั้น3เธอก็เดินออกไปแต่ก็ไม่ลืมที่จะยิ้มหวาน สดใสมาให้ผมก่อนจะเดินออกไปอะครับ คูมิคุงเอ่ยค้าอีกครั้ง จนนักสืบอลันนึกรำคาญนัก จึงใช้มือเคาะไปที่หัวของคูมิคุงเบาๆ ปุ๊กเหน่ง โอ้ยรุ่นพี่มันเจ็บนะครับ สองมือกุมที่หัวแต่ก็ต้องเจอสายตาดุอีกครั้ง เพื่อไปเชิงว่าเล่าสักที ตอนนั้นผมเองกลับรู้สึกบางอย่าง ผมอยากจะรู้ว่าชั้นนั้นมันดูรก และปิดขนาดนั้นยังมีคนทำงานอยู่เหรอ ผมจึงเดินออกมาจากลิฟต์ไป และว่าจะตามเธอไป แต่พอผมไปถึงเคาน์เตอร์พยาบาลของฉัน ผมก็กลับรู้สึกกลัวขึ้นมา และผมก็ได้ยินเสียงเด็กผู้ชาย และสิ่งที่ทำให้ผมต้องมานอนสลบตรงนั้นก็คือ เพราะผมไปเจอกับคุณมาชูโยะ เธอก็มาจากอีกด้านหนึ่ง ใบหน้าเธอมีแต่เลือด มันน่ากลัวมากเลยนะครับ คูมิคุงเอ่ยเล่าให้ฟังด้วยท่าทางขนลุกจริงๆ พยาบาลคนนั้นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง นักสืบอลันเอ่ยขึ้นถาม เพราะจากข้อมูลที่เขามีอยู่ในหัวตอนนี้ เขาว่าชั้น3นี่มีอะไรแปลกๆ และต้องมีอะไรมากกว่าการปิดปรับปรุงแน่ๆ ฉันคิดว่าคุณพยาบาลมาชูโยะน่าจะต้องการให้เราช่วย นักสืบอลันเอ่ยขึ้น เมื่อคูมิคุงบอกถึงรูปพรรณลักษณะของพยาบาลมาชูโยะ มันตรงกับพยาบาลที่เขาเห็นเมื่อเช้า เธอเดินเข้ามาพร้อมคุณหมอและพยาบาลทารากะ ช่วยเหรอครับ อะไรอะผมไม่เห็นเข้าใจเลย น้ำเสียงตื่นตระหนกขึ้นทันที อย่างคนไม่เข้าใจ นักสืบอลันเองก็ลืมไปว่า คูมิคุงคงไม่รู้ว่าเขาสื่อกับวิญญาณได้ ช่างเถอะว่าแต่กลับไปได้แล้วไป เดี๋ยวฉันลงไปส่งข้างล่าง นักสืบอลันเอ่ยขึ้นบอก เพราะอาการของคูมิคุง ตอนนี้คือดูตกใจกลัวจริงๆ พยาบาลมาชุโยะและเด็กผู้ชายคนนั้น เกี่ยวข้องกันยังไงกันแน่นะ แล้วคุณหมอมาโกโตะไปเจอคูมิคุงได้ยังไง สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ เย่
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio